วันนี้เองก็หาอะไรกินไม่ได้อีกแล้วแฮะ หิวเป็นบ้าเลย <coughs> ทำไมวันนี้มันหนาวแปลกๆฮะ เริ่มไม่ไหวแล้ว ตาเริ่มจะปิดเรื่อยๆแล้ว
ไอ้หยา ใครมาสลบอยู่ตรงนี้เนี่ย โอ้ ลูกเหมือนจะสลบไปเมื่อกี้แฮะ เอาเถอะ ช่วยไว้หน่อยก็แล้วกันนะ
เออ ฉันอยู่ที่ไหนเนี่ย
โอ้ไอ้หยา ตื่นแล้วงั้นเหรอไอ้หนูเป็นไงบ้างเมื่อคืนสลบไป ดูดีขึ้นเยอะเลยนะ
นายเป็นใครอะน่ะ
ไม่จำเป็นต้องรู้จักฉันหรอกนะ เอาเป็นว่าฉันเป็นแค่คนดูแลที่นี่เนี่ย นายก็ดูเหมือนจะไม่มีการศึกษานะ มาที่นี่สิเดี๋ยวฉันไปคุยขั้นไขวานให้แล้วกันนะ งั้นเดี๋ยวฉันว่าฉันจะไปละดูแลตัวเองด้วยล่ะ เออชนกระแพง
<sighs> บ่นอะไรของมันวะไอ้แขนี่ เดี๋ยวก็ไม่เรียนจริงซะเลย <sighs> ก็นั่นแหละ ฉันเรียนไม่จบน่ะ ฉันโดนไล่ออกมาก่อน ตอนนี้ก็หางานทำอะไรไม่ได้เลย <sighs> คงต้องอดอดอยากๆอย่างนี้ไปอีกนานเลยล่ะ
อ้า
เฮ้ย เสียงเหี้ยอะไรวะ ปล้นกันเหรอมั้ง ไปดีกว่า แต่ ถ้าปล่อยไว้ก็คงไม่ได้นอนเร็วๆแน่เรา คิดมากอีกแล้ว โอ้ยหงุดหงิดเว้ย
คุณชายหน้าสวยแบบเจ้านี่ ของมีค่าคงพกมาเต็มกระเป๋าเลยสินะ เอามันออกมาให้หมด ไม่งั้นเลือดแกได้อาบพื้นแน่
เออข้าไม่มีอะไรติดตัวเลย ได้โปรดปล่อยข้าไปเถอะ
ไม่มีของกันเหรอ <laughs> แต่เจ้าเองก็ดูเหมือนจะมีค่าอยู่นะคุณชาย ถ้าไม่ยอมให้สิ่งของกันข้าก็ขอตัวเจ้ามาแทนแล้วกันนะ ร้องสิร้องดังแค่ไหนก็ไม่มีใครมาช่วยแกได้หรอก
มา
ในตรอกซอยนี้อะ
กูเจอตัวการแล้วไอ้สัส บ่นเหี้ยอะไรกันตอนเที่ยงคืนวะฮะไอเด็กเหี้ยนี่ก็ออกมาทำเหี้ยอะไรตอนเที่ยงคืนทำเสียงโหวกเวกโวยวายเสียงดังเนี่ย เฮ้ย แม่งเอ้ย ไม่ได้สกัดแล้วตั้งใจช่วยหรอกนะเออแม่งไปเหี้ยกลับบ้านไป <sighs> ที่นี่ก็ไม่ได้งานอีกแล้ว คงต้องกลับไปกินขนมปังแล้วมั้งเนี่ยเหลือไม่กี่ชิ้นละ
นี่ นายคิดว่าใช่หมอนั่นหรือเปล่านะ
ก็น่าจะใช่นะครับรุ่นพี่
ใครอ่ะ
เออคืองี้นะเจ้าหนู พอดีเรากำลังตามหาตัวคนที่ช่วย
หืม
นายน้อยของพวกเราอยู่นะ
ใช่ใช่
แล้ว
เอ
ยังไง
จากรูปพรรณสันฐานที่นายน้อยบอกมา เหมือนจะตรงกับนายค่อนข้างเยอะเลยนะ
ก็ไม่
นายเคยได้ช่วย
ก็คงไม่ใช่ฉันหรอก
ผู้ชายตัวเล็ก ผมสีออกจะทองทองส้ม
ทองทองเหรอ
ๆเออ
เหมือนจะเคยอยู่นะ
งั้นเหรอ คือนายท่านต้องการจะพบตัวนายน่ะเชื่อมากับเราหน่อยนะ
ไม่ไปอ่ะ ไม่ว่าง
อืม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 ไม่ไปสินะแต่โทษทีนะเมื่อกี้ไม่ใช่คำขอร้องนะมันเป็นคำสั่งเนี่ย พาตัวเข้าไปซะ
โอเค รอสักครู่นะครับหัวหน้าเอาละ
เฮ้ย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 จะทำอะไร
ยิง
โทษทีนะที่ต้องใช้วิธีรุนแรงแบบนี้นะ
เอาละเตรียมรับมือนะเจ้าหนู
ปล่อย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 ไม่
เอ้ย
แล้วจะเอาไงดีกับไอเด็กนี่นะครับหัวหน้า
นายก็แบกมันไปสิยากตรงไหน
อ่าโอเคครับเดี๋ยวผมแบ่งมันไปแล้วกันนะ
เออเออ
โอเคครับรับทราบครับผม
เรียบรีบเรียบรีบนายท่านต้องการตัวด่วน เดินเร็วหน่อยสิทหาร
ก็มาหนักอะหัวหน้า
นายฝึกมาจริงหรือเปล่าเนี่ยฮะ
มันหนักนะ
เร็ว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  อย่าบนอย่าบน
โอ้
เดินไปเดินไป
เอออะไรวะ เมื่อกี้อะไรอ่ะหัวหน้า
ไม่มีอะไรนะไม่มีอะไรไม่มีอะไร
รายงานเรื่องกองทุนอุปถัมภ์เด็กกำพร้าเป็นไงบ้างนะรอบนี้ <sighs> ไหนจะเรื่องเงินเดือนที่ต้องจ่ายให้สถาบันแอดฟอร์ดอีก
เจอคนที่ท่านอยากพบแล้วครับนายท่าน
เข้ามาได้
เอาเดินไปซะ
เจ้าคือคนที่ช่วยชีวิตรอเรน ลูกชายของข้าสินะ
เออ ก็ไม่ได้ตั้งใจช่วยหรอก ก็มันทนฟังเสียงโวยวายหมอนั่นไม่ได้นะ
เงินเองเหรอ ไม่เป็นไรไม่เป็นไร ไม่ว่าจะเพราะเหตุผลอันใดก็ตามแต่ ยังไงตัวเจ้าก็ยังยืนอยู่ตรงนี้ และลูกชายของข้าก็ยังมีลมหายใจอยู่ แค่นั้นก็เพียงพอแล้ว ชื่อซีก อายุ 17 อยู่สถาบันของเราแต่ลาออกไปกลางทัน ตอนนี้ไม่มีที่อยู่ ไม่มีงานทำ ข้าจะถามเจ้าตรงๆ เจ้าจะทำยังไงกับชีวิตของเจ้า
ก็ไม่รู้สิ จะให้รางวัลข้า โดยการให้ข้าเป็นพวกขุนนางหรือยังไงล่ะ แบบนั้นนะไม่เอาหรอก ยุ่งยากจะตายไปเป็นพวกขุนนางนะ
ข้าก็ไม่ได้จะบังคับเจ้าให้มาเป็นขุนนาง แต่ว่าข้าจะมอบโอกาสเล็กน้อยให้เจ้า ลองเข้ามาอยู่ในคฤหาสน์แห่งนี้ ในฐานะผู้ติดตามของลอเรนไหมล่ะ
อืม มันก็แค่งานค่ารับใช้ กูพูดถูกไหม โอเค ถ้ามันเป็นแค่งานก็ทำก็ได้
งั้นถือว่าเป็นอันตกลง ตอนนี้เจ้าสามารถไปเลือกห้องอยู่ได้เลย เดี๋ยวข้าจะให้คนรับใช้คนอื่น ส่งใบสัญญาทำงานไปให้เจ้า
<sighs> กูต้องใส่ชุดนี้จริงเหรอวะเนี่ย แม่ง <sighs> วันแรกซิกวันแรกวันแรกตั้งสติหน่อยซิก โอ้ดูแม่งหลับสิ แม่งเอ้ยน้ำลายยืดเชียว เฮ้ย ไอ้ลูกคุณหนู ตื่นไอ้สัตว์ อย่านอนแดกบ้านแดกเรือน ตื่นมา เร็ว ตื่น
เอ๊ะ ใครเนี่ย
เอ้าจำไม่ได้อีก
ว่าแต่เข้ามาในห้องของฉันได้ยังไงกัน
อ้าวสมองเสื่อมแล้วเนี่ยจำไม่ได้ เอ้ากูไง กูอ่ะ กูที่ช่วยมึงตอนมึงโดนโจรปล้นอ่ะจำไม่ได้เหรอ เฮ้ย มึงสมองเสื่อมเหรอวะ
อะอะอ้าว นายคือ คนคนนั้นจริงๆด้วย
เออกูเองกูเองกูเอง
ฉันนึกว่าหายไปแล้วซะอีก
กูก็อยากหายเหมือนกันแหละ แต่ว่าพ่อมึงเรียกตัวกูมาให้เป็นคนรับใช้มึงเนี่ย กูว่าปวดหัวนะ
งั้นก็ขอฝากตัวด้วยนะ ซิก
เออฝากตัวฝากตัวฝากตัว ไปลงไปกินข้าวไป เดี๋ยวจะไม่ทันข้าวเช้ากัน ไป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 
ซีค นายทำอะไรอยู่น่ะ
ไม่เห็นหรือยังไงว่ากูกำลังหั่นเนื้ออยู่เนี่ยฮะ แล้วเข้ามาเล่นทำไมในห้องครัวฮะ มันอันตราย ออกไปไป อย่ามากวน
นี่ ให้ฉันช่วยไหม ฉันอยากเป็นผู้ช่วยเชฟอยู่พอดีเลย
ไม่อะไม่ต้องการ ออกไปนั่งรอข้างนอกไป เร็วออกไป
ก็ได้ก็ได้ ไม่กลัวแล้วจ้ะ แต่รีบหน่อยละ ฉันหิวจนจะตายแล้วเนี่ย
น่าเบื่อ อ้าวนี่ข้าว เอารีบๆกินซะ
โห กลิ่นดีสุดๆเลย แต่เดี๋ยวนะ ไหนล่ะเนื้อที่หั่นอยู่ในครัวเมื่อกี้
อ๋อไม่อะน่ะ ก็เลยอบไก่มาให้แทน จะกินไหมล่ะ ไม่กินก็เดี๋ยวเอาไปทิ้ง
แบบนี้ก็ได้เหรอ นายเนี่ยไม่เหมือนใครจริงๆเลย
เออเออเออนั่งกินให้เรียบร้อย จะไปทำอย่างอื่น
วันนี้ดูสนุกดีนะ
นายคิดว่ามันสนุกงั้นเหรอลอเรน ฉันคิดว่ามันก็แค่ปาร์ตี้น้ำชาสำหรับพวกปากตอแหลนะ
ซีค นายนี่น่ะ พูดตรงเกินไปแล้ว
ก็มันจริงนี่นะ ไปกี่ทีกี่ที พวกนั้นก็ยิ้มเสแสร้งตลอดเลย เออ
อ้าว
เออ ระเบิดงั้นเหรอ ลอเล่น เออ
ง่ายจังเลยอ่ะผู้ติดตามจริงว่าวะเนี่ยโดนทีเดียวก็ ล้มซะแล้ว เอ้อ เอาล่ะสำหรับคุณหนูก็คงต้องเป็นอาวุธอันนี้สินะ อืมเอาเป็นฉับเดียวแล้วก็หายไปเลยดีกว่า ดีไหมล่ะคุณหนู โอ้ยเหมือนจะมีแรงขยับอยู่นิดนึงนะเนี่ยแต่ผมจะพูดไม่ได้ล่ะ งั้นก็ช่วย ตายไปทีนะ
เออเจ็บเป็นบ้าเลยลอเล่นอยู่ไหน ไม่จริง ไม่ ไม่ ไม่จริงใช่ไหม ลอ ลอเล่น เฮ้ย ไอ้นายน้อยเวน นี่ นี่ ตื่น ตื่นขึ้นมาสิวะ อย่ามาล้อเล่นฉันอย่างนี้นะเว้ยล้อเล่น ตื่นขึ้นมาสิวะ ฉันบอกให้แกตื่นขึ้นมาไง ล้อเล่น นี่เซ็ก วันนี้เจ้าก็ไม่ได้มาทำงานอีกแล้วงั้นเหรอ คุณหัวหน้าข้ารับใช้ ผมขอโทษนะครับ ตอนนี้ผมนะ ไม่มีกระจิตกระใจจะทำอะไรแล้วล่ะ
หลับให้สบายเถอะลูกพ่อ ซีก ข้าได้คิดมานานแล้วล่ะ ข้าจะรับเจ้ามาเป็นลูกบุญธรรมของข้า และเจ้าจงเป็นผู้สืบทอดตระกูลต่อจากลอเรนทีเถอะ
ฮะ ฮะ บ้าไปแล้วเหรอท่าน ท่านสติเพี้ยนไปแล้วเหรอ จะให้ข้าเนี่ยนะเป็นผู้สืบทอดคนต่อไป นี่ หันมาคุยกันให้รู้เรื่องกันสิ
ซีก งั้นข้าจะถามเจ้า เจ้ารู้ความหมายของรูปปั้นสิงโตทั้งสองนี้หรือไม่
อะไรอีกเนี่ย ข้าไม่รู้หรอกนะ
สิงโตตัวหนึ่งถูกสร้างมานานนัก ผ่านทั้งกาลเวลา ผ่านทั้งฝน ลม และสงคราม จนผิวกร่อนแข็งเป็นหินและชราลง แต่มันก็ยังคงยืนหยัดและเป็นเสาหลักของตระกูล ส่วนอีกตัวเพิ่งถูกสร้างขึ้นไม่นาน รูปร่างยังสดใหม่ สะอาดและงดงาม แต่ยังไม่ได้ผ่านบททดสอบของกาลเวลา พ่อสร้างมันไว้เพื่อเตือนใจลูกหลานว่า ไม่มีวันใดที่สิงโตจะยืนเพียงลำพัง ตราบใดที่ตัวเก่ายังยืนหยัดอยู่ มันคือเสาหลักของลูกหลาน แต่วันใดที่มันร่วงหล่น สิงโตตัวใหม่ก็จะก้าวขึ้นมาแทน ใช่ และไม่ใช่เพื่อตัวข้า เพื่อเกียรติของลอเรน และเพื่อศักดิ์ศรีของแอชฟอร์ด ที่เจ้าต้องรักษาเอาไว้ เจ้าไม่จำเป็นต้องเหมือนใคร แต่เจ้าจงเป็นสิงโตที่จะยืนหยัดด้วยหัวใจของตัวเอง
สรุปก็คือ ข้าต้องเป็นสิงโตตัวใหม่ที่ท่านว่างั้นเหรอ แล้ว ถ้ามันเพื่อลอเรนที่เสียไปแล้วก็ ข้าขอลองคิดดูก่อนแล้วกันนะท่าน <sighs> ในหัวตอนนี้มันคิดอะไรเยอะแยะไปหมดเลย <sighs> เอาละ วันนี้คงต้องซ้อมสักหน่อยแล้วล่ะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย เหนื่อยเป็นบ้าเลย
ดูเหมือนทักษะของเจ้าจะเริ่มพัฒนาขึ้นมากแล้วนะ ซีค
แค่นี้เองนะ สบายสบายนะ
เจ้ารู้ไหมสิ่งที่ลอเรนเคยพูดอยู่เสมอ
ฮะ
คืออยากให้เจ้าได้มีโอกาสก้าวไปไกลกว่าที่เจ้าเป็นอยู่ในตอนนี้
ฮะ งั้นเหรอแต่ข้ามันก็แค่เด็กเล่ร่อนนี่นะ จะไปไกลได้แค่ไหนกันเชียว
เจ้าจะได้คำตอบ ถ้าเกิดเจ้ายอมก้าวไปจริงๆ ฉันได้คุยกับสภาราชวงศ์แล้ว อีก2 สัปดาห์ต่อจากนี้ เจ้าจะถูกส่งไปเรียนที่ MajesticAcademy ในฐานะนักเรียนราชวงศ์
ฮะ ให้ข้าไปอยู่โรงเรียนพวกชนชั้นสูงเนี่ยนะ แล้วยังไปในฐานะราชวงศ์อีกแบบนั้นน่ะฉันไม่เอาด้วยหรอกนะ
แต่เจ้าก็รู้ตัวดีว่านี่คือสิ่งที่รอเรนใฝ่ฝัน ฉันอยากให้เจ้าได้สานต่อมัน
แต่ยังไงข้าก็จะไปในฐานะข้ารับใช้น่ะ
ดื้อจริงๆเลยนะเจ้าเนี่ย งั้นเดี๋ยวข้าไปคุยเรื่องการลดขั้นให้เจ้าละกัน เพราะงั้นแล้วเตรียมตัวไว้ให้ดีล่ะซีค
คืองั้นข้าก็ต้องเตรียมตัวเก็บของก่อนดิ กว่าจะไปถึงสนามบินน่ะมันต้องนานเลยนะ
นั่นสินะ ระยะทางจากเมืองเราไปถึงสนามบิน น่าจะใช้เวลาสัก1 สัปดาห์
<sighs> รู้แล้วนะ
รีบไปซะเถอะเจ้าลูกชาย
ไม่ต้องมาบอกกันตอนนี้หรอก โตแล้ว